เมื่อวันที่ สาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ห้องประชุมวีนัสชั้น สาม โรงแรมมิราเคิลแกรนด์คอนเวนชั่นหลักสี่กรุงเทพมหานคร นายแพทย์ประทีปธนกิจเจริญ เลขาธิการสำนักงานคณะกรรมการสุขภาพแห่งชาติหรือสช.เป็นประธานประชุมคณะกรรมการเครือข่ายสื่อสุขภาวะครั้งที่ สี่ ทับ สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยนายแพทย์ประทีปกล่าวว่าคณะกรรมการสื่อสุขภาวะนับเป็นกลไกสำคัญในการสื่อสารสร้างความเข้าใจอันดีเกี่ยวกับภารกิจของสำนักงานคณะกรรมการสุขภาพแห่งชาติและคณะกรรมการสุขภาพแห่งชาติที่มีนายกรัฐมนตรีหรือรองนายกรัฐมนตรีเป็นประธานและกำหนดงานด้านสื่อเป็นนโยบายหลักในการดำเนินการปัจจุบันนี้ทางสช.ได้ดำเนินการจัดตั้งเครือข่ายสื่อสุขภาวะครบทั้ง สิบสาม เขตและในแต่ละเขตมีตัวแทนในการขับเคลื่อนงานและขยายเครือข่ายสื่อไปครอบคลุมทุกพื้นที่ทุกจังหวัดแล้วในการนี้ทางสช.ได้สนับสนุนด้านทรัพยากรเช่นงบประมาณองค์ความรู้อุปกรณ์เครื่องมือต่างๆในการพัฒนาและเชื่อมโยงเครือข่ายซึ่งจากการประเมินผลในระยะเวลาที่ผ่านมามีเขตสุขภาพเพื่อประชาชนรวมสามเขตแบ่งเป็นรายภาคมีผลงานยอดเยี่ยมคือภาคเหนือกขป.เขตพื้นที่สองภาคอีสานคือกขป.เขตเจ็ดและภาคใต้คือกขป.เขตสิบสองสำหรับด้านการขับเคลื่อนต่อไปนั้นทางสช.มีแนวความคิดที่จะขยายและสนับสนุนการทำงานของเครือข่ายสื่อสุขภาวะโดยร่วมกับสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพหรือสสส.และกองทุนสื่อสร้างสรรค์ปลอดภัยในด้านงบประมาณต่อไปสำหรับกขป.เขตพื้นที่สองซึ่งประกอบด้วยจังหวัดตากสุโขทัยพิษณุโลกอุตรดิตถ์และจังหวัดเพชรบูรณ์มีนางสาววานิกาหานกลิ้งและร้อยตำรวจตรีสุขสันต์พิชัยเป็นตัวแทนเข้าร่วมประชุมและรับมอบรางวัลดังกล่าวโดยนางสาววานิกาหานกลิ้งกล่าวว่าต้องขอขอบคุณสำนักงานคณะกรรมการสุขภาพแห่งชาติที่ได้ให้การสนับสนุนงบประมาณและองค์ความรู้รวมถึงเครื่องมือต่างๆในการทำงานของเครือข่ายสื่อสุขภาวะและผลงานที่เกิดขึ้นประการสำคัญคือภาคีเครือข่ายสื่อสุขภาวะทั้งห้าจังหวัดที่ให้ความร่วมมือในการผลิตสื่อและเผยแพร่เป็นอย่างดียิ่งส่งผลให้มีผลงานจนเป็นที่ประจักษ์ถือว่าเป็นผลงานร่วมกันของเครือข่ายสื่อสุขภาวะกขป.เขตพื้นที่สอง